ดินน้ำจังบ่ขาดธาตุดิน
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ป้าเจ้าน้องนาริตาจ้า ปลารุ่นพาน้องนาริตะเอาเอาถาดดินนะคะคุณ พาน้องมาเอาถาดดินค่ะ
จังบ่ขาดธาตุดิน
มีหมดทุกธาตุค่ะธาตุธาตุหินปูนก็มี
เอาใส่รองเท้าให้ร้านเนี่ย
นี่
ใส่รองเท้าให้น้องเร็ว
ผู้ที่ชมพูนั่น
พ่อได้ว่าแม่อีดออกไปเกี่ยวเขาแล้วไปอยู่นี่
เอาใส่รองเท้าให้น้องเนี่ยนี่
ไปไปซื้อบ้านป้าป้าเป็น
บอกเขาไปเบิ่งแล้วหันพ่อเกี่ยวเกี่ยวรถมา
เขาเกี่ยวเลยเห็นบ่บ่
เออเข้ารถลงแล้วไปไปบอกพ่อ
จ้าจ้าใส่รองเท้ากัน
พ่ออยู่เงียบเลยนี่
เลี้ยงใส่เกลือนี่ว่าเป็น
มันนี่อ่ะใส่ให้
มันมีเนื้อติด
เอาถือไว้
ชนิดผลไม้ดอง
เอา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 
ใส่ใส่ใส่ถุง
เจ้าจ้า
ใส่รองเท้าก่อนค่ะลูก เอาอีหนู
ขาขาเราขา
เอาสักวัน จ้าจ้าที่พาไปอยู่ใส่รองเท้ากัน
เพียเด้
นาน
เอาอยู่เอาอยู่ลูกให้เรียนอยู่
เช้า
อยากลงดินที่บ้านนี่
เอาเล็บนิ้วก้อยบ่เขาเจ้า
โอ้ยของหาแหงใส่ยาก
ใส่ยา
เบิ้งลูกเบิ้ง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 
เอาอ่างเปาอันซอยปะเจ้าใส่เนี่ยเอาเขาบ่เบิดซุนิ้วมันก็บ่เขาแล้ว
อยากลงเล่นดินมันค่ะ
มาเด้อมาเด้อ
เห็นอ้ายหลาย
เพิ่นอยากเพิ่นอยากลงยำผืนนะคะ
เตรียมตัวค่ะ เตรียมตัวไปเอาธาตุดินเยอะๆเลยค่ะ
เกียกเลยเฮาเกียกเลย
นี่
เกียกเลยเฮา
เบิ้งค่ะเอารองเท้าก่อน
มาบ้านนี่
เจ้าบ่
อ่ะตะเล็ดแตะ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 ตะเล็ดแตะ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 
ใช่เหรอ
ถึงเท่าไหร่ละบาทนี่
ตายแล้ว
ปล่อยเลยเขียวปล่อยเลย เลยกินเลย
นี่
เย้
เก่งมากค่ะ
เยอะยิ้ม เยี่ยมเลยไปไปไอ้ไปเล่นน้ำนองในไอ้
มาไปไอ้
เบิ่งได้
มาไอ้ไอ้โต
เอิ้นอ้ายได้บ่
เอื้อนให้ด้วย
โตมาโต
พูด
พูดแล้ว
อะโต มาค่ะมาค่ะ มาค่ะมาค่ะ
เล่นไอ้ได้แล้ว
คนสวยอยากเลาะแล้วมันเห็นกองดินค่ะ
โอ้โห
เออ
แต่แต่ละแต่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 เอาเร็ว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 
โซมีแต่คนงามๆขอบคุณนะคะ
นั่งก็ทั้งมุมมาหลักคนหน้าเขียว
โอ้ยสมัครจัง
ก็เอาไปสิบห้าย่า
เดี๋ยวเขาไปบอก
โอ้ดีค่ะ
คนสีเหลืองนี่จ้ะ
เอา
โอ้
ตอนมันทำให้นะโต
เขาบ่ทนแล้ว
รู้สิเมื่อนะจะไปหาสุดไอ้ไอ้ไอ้น้อง
เมืองน้องเนี่ยลูกน่ะ
เก็บในขายเดี๋ยวเบิ้ลหา
รอส่งลิงก์
บ่อันนี้
จ้า
แต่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 ขอเบอร์โทรเน่
โอ้หน้าหน้าเพิ่นยังมีขายเกี่ยวแล้วล่ะ
ขายในเมื่อหาได้
เออ
ตนเขาคัก
เจ้าคนกิ้งลูกนะ
เออดีไล่มาลูกอ่ะ
เพิ่นเพิ่นเพิ่น
ใช่อยู่มันได้หมื่นห้าอยู่
โอ้ยตอนนี้ตน เขารถหกล้อ
ต้องมาเกี่ยวเขา
คอยนิ้วน่ะเกี่ยวหมู่บ้าน
อืม
นี่หมาที่เสือขาวมา ใช้เสือขาว
โอ้ยพี่มันว่าบานหนู
ว่าตอนก่อนนั้นง่ายอะไรนะมันมีเสือขาวหลายอยู่มันเบิดแล้ว
ไปหามือ
อยู่อยู่ในอันอันห้องอัน
ของกระจก
ตาการ เป็นเป็นอยู่ในถุงอยู่น้ำแหนบอยู่นั่นล่ะ
ของปูกันนั่นด้วยของกระจก
อ่างใช่รถอ่างนี้
อ่ะแต๊ดตะแลแต๊ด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 ตะแลแต๊ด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 
โอ้
เนี่ยเนี่ยไอ้ก็มาขึ้นไปเล่นน้ำนอง
ย
ไปแม่เฟิร์ส
ไอ้ก็มาขึ้นไปเล่นน้ำนอง โอ้คุณใครพี่เคสไปไหนบายบาย
บ๊ายบาย
พี่เกียรไปหาเสือลูก
อืม
เออ
อบอุ่นนะจ้าครอบครัวซุมแซว
ดีหรือยัง ดีหรือยังคะคุณหญิง
ลงได้หรือยังคะ ไปไปเอาลงไป
ราคาเขาอยู่เริ่มจากบาท พี่
ตันละ
พัน
ตันละพัน
ประมาณนี้แหละค่ะ
โอ้
ตันละพันตันละเก้าร้อยถึงตันละพัน
พ่อฮอน
แม่น
ประมาณนี้แหละเก้าร้อยถึงพันนี่แหละค่ะ
เก้าร้อยถึงพันเนี่ย
นาริตะ สวยจังเลย
แม่ย่ายได้ยินราคาเขา
บ่ดอกมันบ่แม่นตันละพันดอก
สบายดีนาริตะสวัสดีนะคะ
ถ้าน้องมือห้าลูกมือเนี่ยเหรอ
เออปะเจียว
ไม่เป็นไรค่ะ
ห้าล้าน
พี่พี่พี่เอามาปล่อยนะพี่ก้มล่ะ มาลูกมา มาลูกมาเลยค่ะ
แต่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  เดินค่ะลูกเดินค่ะเดินค่ะ
เพิ่นเห็นอันนี้ค่ะ ซื้อตั๋วแล้วค่ะ แต่ทำไม่เป็นค่ะ โอ้ยอยากซื้อตั๋วแต่ทำไม่เป็น ก็คลิกลิงก์ข้างล่างนี่เลยค่ะ แล้วทำยังไงก่อนป้าแจ๋ว แล้วป้าแจ๋ว
ฮะ
คลิกลิงก์ข้างล่างเข้าไปแล้วทำยังไงก่อน โอนตังไปบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะมีแอดมินอันตอบ
อ๋อ คลิกลิงก์เข้าไปอันที่ป้าอู้ปักมุดไว้
ก็ว่าอัน
ค่ะ
ซื้อบัตรรอบที่ ยี่สิบเก้า ค่ะ บอกคนที่ไปนั่ง
พี่พี่
ไปบอกว่าซื้อบัตรรอบ
พี่พี่ โน่นพี่พี่โน่น เรียกพี่พี่เลย รถอะไรเยอะแยะเลย โอ้ยพูดเห็นป่ะพี่พี่วิ่งอยู่โน่น
อู้พวกไผ่ลูกพวกลูกจาน พวกลูกจานแล้ว
ยิ้มหน่อยคนสวย
นั่น ไอ้เดินเมื่อวานนี้น้องลงมาแล้ว อย่าหาเรื่อง
ยิ้มหน่อยแล้ว แลนแลนแลนเนี่ยมันได้เร็ว
เอาจานที่ให้เราอยู่บ่ล่ะเขา
ไป
ไม่ลำ
ฮะ
ไม่ลำ
เขายัง
เขาอันเหนียวเหลียวแล้วว่าให้แน่จักแสนมาสั่น จังไปให้เราเนี่ยจักแสน
เจ้าเจ้าหมองนี้อันไว้หมดแดงเด้อเอาเอาผ้าล้านยับไปขุดขุดขุดยับไปทั้งอันอ่างเป่าขุดทั้งไปเปียก
คือแค่ละ
ขุดไปเปลี่ยนทั้งน้ำอ่างเป่าขุดทั้งเปียก
เต็ดตะเล็ดเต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 ็ดเออบ่บ่บ่
เป็นเหตุละค่ะบาดนี้
เป็นจังได
น้องนาริตาอยากเล่นขึ้นอยากเล่นเดินค่ะ
มันก็ไม่ ยกจานมามา
ให้น้องเล่นด้วย
เอาก็ไก่เพื่อนนี่
แล้วกายเมื่อแล้วว่าหันน่ะ บ่ได้ขอเบอร์โทรเพิ่นไว้ ป้าอูติดใจหมอนวดค่ะ
โอ้
นวดแล้วมันเศร้าปวดหัวนะ
อะ
นี่ล่ะค่ะ ลูกหลานพากันเล่นแก้วแซวอยู่ค่ะพี่น้อง เล่นกองดินพิษแต่บ่เป็นดินทรายเนาะเจ้าเนาะ
อืม ไอายอุ้มน้องได้บ่ไอาย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย ไหวไหมอุ้มหน่อยน้องไหวไหม น้องก็บ่อยากให้จับเด้ค่ะ
อุ้มไม่เป็น
บ่อยากให้จับนะเจ้า
เนี่ยคือเป็นคนหัวก็มาทั้งที
ใช่ล่ะ เอาล่ะนี่น้ำกลนกันมาล่ะ
ใช่ล่ะ
เจ๊อ้วนก็เจ็บกูเจ๊อ้วนก็สร้างแอมน้ำกลนกัน ค่ะ อยากค่ะลูกๆหลานๆนี่มันแรงมากแล้วค่ะแดดลมลมสูงค่ะกันมาเรียน การรุ่นเองค่ะร้าน